อันนี้คือการแยก แยกกระปูแยกเอาไปดอง พอแล้วตอนนี้เนาะ ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้เราอยู่คนเรานานกับนันคือเก่านะคะ
จ้า
วันนี้นี่มาละกระปูหลายขนาดนี้ก็คือต้อง
ดองแล้วงวดก่อนหมดไปแล้ว
ดองกระปู
ดองใหม่วันนี้นะ
ดองกระปูนะคะมื้อนี้เพราะว่าหลายได้อยู่โคกเฮาปูหลายก็ต้องจับมาจี้กะกินด้วยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นดองนะคะเดี๋ยวนี้มาเบิ่งวิธีเอ็ดเวทนั่นเลยนะคะสูตรนั้นเอ็ดนั่นเลยค่ะนั่น
แมน ดองเลย กระเทียมลงไปเลยจ้ากระเทียมนะ
มีกระเทียมนะคะเอาลงไปก่อน
สองขั้นตอนไม่ต้องเอาเปลือกออกอะไรมันจะหอม
อืม อืมใส่ซ้ำนี้บ่
เนี่ย เนี่ยเขาใส่น้ำหลังเขาใส่น้ำหลังก็ได้
แล้วก็ ใส่กระปูใส่เลยบ่คะ
ปูเอาไปเลยก็ปูนี่เขานอกน้ำแข็งไว้แล้วจ้านี่ ลงไปเลย มันแต่เด้อกระปูนี่ยามนี่มันมันละ มันจะเบิดฝนแล้วจ้ะ
กล้ามก็ใส่บนนั้น
มาใส่เลยอร่อย
อืม โอ้น่าจะเต็มพอดีได้นี่เนาะ
อืมแมน
ซึ่งกระปูน้อยๆนี่ก็แซ่บไปได้นี่เพราะว่าไอ้เราบ่ค่อยแฮนกระปูปานใด น่ากินด้วยตำมะฮุงก็แซ่บไปได้เนาะนั่นเนาะ
แมน
พอดีเต็มเลยแหม ไม่ได้เกากระเทียมใส่อีก อืมอืม
ลงไปเลยนี่
แล้วก็น้ำปลาใส่ซ้ำนี้เลยบ่
แมนเบิดเลยกะท่วมอันนี้
พอบ่เนาะนะคะบ่พอก็ต้องใส่อีก อาจจะสองขวดบ่นั้น ปูดองเอ็ดเอ็ดซ้ำนี้นึงเนาะ
แมน
จักมื้อจังได้กินบัดนี้
สองคืนเอาไว้สองคืนแล้วเราก็เอาขึ้นจากอันนี้ไว้เลย ขึ้นไว้เลย ถ้าเอาเอาไว้แช่ไว้มันเนื้อมันจะบ่แน่นเราต้องเอาขึ้นมา
อ๋อ
แค่นี้ก็ได้อยู่เอาตอนนี้นี่ลงไป
มันไม่ท่วม บ่ท่วม
ได้อยู่อันนี้นะเพราะว่า มือหนึ่งเขาก็กลับกลับพริกตัวนี้ลง
อืม
พอดี
นี่
นั่นละ
นี่แล้วล่ะ
แมนแค่แค่นี้ละ
แค่นี้ล่ะ <laughs> ทุกคนอ่ะเดี๋ยวจะ
หางเตอเขาอยาก
คลิปนี้คือไปแหละนะคะก็ประมาณนี้
หางเตอเขาอยากคือจะกินเขาก็เอามาปิ้ง ปิ้งย่างไฟ
อืม
แล้วก็จ้ำโอ่งมันมันจะมีความเค็มในตัวเราไม่ต้องเขาไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่เกลือมันจะมีความนัวของมันอยู่เลยนี่
อ๋อก็คือนัวเลยเนาะนี่ค่ะคนมีน้ำปลาก็ใส่ท่วมเลยก็ได้หรือใส่ประมาณแบบพอดีโตเลยก็ได้นะคะทุกคนก็ประมาณนี้อันนี้เขาจะปิดไว้เลย
นี่แม่น นี่ก็ได้พอดีกับตัวก็ได้ แม่น
สองมื้อจังจะได้กินสองมื้อสองคืนแม่นบ่นะ
สองมือ กะสองมือสำดีละถ้าถึงเก็บออก
ซ้ำนี้อีกสองมื้อนะคะก็สิได้กินเลยแล้วก็ตำ น่าไปตำกินเนาะปูดองนี่ถ้าเขาขายกับปุกนี้จากบ้านนั่นนะเขาขาย
ประมาณร้อยร้อยเศร้า
ประมาณร้อยร้อยสาวนะคะทุกคน
ร้อยนี่แหละประมาณเพราะว่ายังไม่เต็มถ้าเต็มนี่ก็ร้อยเศร้า
ถ้าเต็มนี่ก็จะร้อยสาวนะคะก็จะประมาณนี้อันนี้ก็แล้วแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีลามางวดหน้าผลแล้วน่าจะได้กิน
แม่น
ตำอันมะฮุงไส้ปูนะคะก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้คลิปสั้นๆเลยมาฝาก
เก็บไว้น่า
พี เอฟ ซี น้องไหนก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยเด้อจ้านะคะเดี๋ยวทาเบิ่งเดี๋ยวจะเอาไปตำตอนนี้ พี เอฟ ซี เบิ่งอยู่เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีเด้อบ๊ายบาย